สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงไร่เนาะ ไร่มันสำปะหลังนะครับ เอฟ ซี ก็ ผมก็มาถึงแล้ว มาพ่นยา พ่นยาหญ้าเนาะ ก็ไม่รู้กี่วันแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ มา นี่ พ่นยาหญ้า ผมก็มาวันนี้ผมมาคนเดียวอีกนะครับ เอฟ ซี ส่วนแม่น้องก้อยก็ ไป รับจ้างเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ ลงไปดูเบ็ดเนาะ บ้านผมเรียกว่าไปยามเบ็ดนะครับ เอฟ ซี ไป เมื่อเช้านี้ได้ปลาไหลสองตัวเนาะ ได้ปลาไหลสองตัวโอ้ ตัวใหญ่นะครับ เอฟ ซี ก็ได้ เอาขึ้นมาอ่อม ใส่ผัก ใส่ผักอะไรนะ ผักนางเลิศแล้วก็ ผักมะระเนาะ ก็อู้อร่อยนะครับ เอฟ ซี ลงไปดูเมื่อเช้านี้โอ้ ลงไปดูเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถือกล้องลงไปเนาะครับ เอฟ ซี มันไม่ถูกเนาะ ก็ผมก็เลย ลงไปดูเมื่อเช้านี้เมื่อขึ้นมา เสียดายอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี มันตายก่อนเนาะ ถ้า มันไม่ตาย น่าจะอร่อยนะครับอ่อม เนื้อมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ นะครับ ก็ไป ไป ดูไร่ดูสวนกัน โอ้ วันนี้แถวนี้ไม่มีคนมาเนาะ สงสัย บ้านนี้เขามีอะไรกัน ไม่มีอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ตรงโรงเรียนเนาะไม่ได้จอดถามเขา เอฟ ซี มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ รถโอ้ยรถเยอะแยะเนาะเต็ม อยู่ที่โรงเรียนบ้านกุนบุญนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้เขาทำอะไรผมก็ ไม่ได้จอดถามเนาะ แดดร้อนเนาะ แดดแล้วครับ เอฟ ซี ไปครับ ผมก็ มาคนเดียว ตามเคยนะครับ เอฟ ซี สงสัยวันพรุ่งนี้ก็จะ ขอพัก หนึ่งวันเนาะ เพราะว่า ต้องขึ้นไปหาอยู่หากินบนเขาแล้ว ไม่ได้แล้วนะครับ เอฟ ซี ซื้อกินแต่ละวันเนาะ เมื่อวานนี้ก็อยู่ตรงนี้เขาก็มาใส่ปุ๋ยมันสำปะหลัง เห็นเขามาพักอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็เลยไม่ได้มานั่งพักนะครับ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ผมก็พ่นยาเลย มีแต่รอยมอไซค์ขึ้นมา ไม่มีคนขึ้นมาเลยไม่เห็นคนอยู่แถวนี้ครับ เอฟ ซี ไม่รู้เขาไปไหนหมดเนาะสงสัย อยู่ที่บ้านกุดบุญมีงานอะไรแน่นอนครับ เอฟ ซี อ่าชมบรรยากาศ ผมอยู่ที่ไร่นะครับ เอฟ ซี เที่ยงผมก็กลับ กลับไปพักผ่อนนะครับ เอฟ ซี ก็มา มาหาอยู่หากิน กลับไปก็หาอยู่หากินเนาะแม่น้องก้อยก็ไปรับจ้างวันนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็มาคนเดียวอืมก็นี่ครับแดดนะครับมันเป็นแดดครึ้มๆนะครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ไม่ตกเนาะวันฟ้าแลบเฉยๆนะครับ เอฟ ซี แต่มันไม่ตก คืนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้น้ำห้วยบางทรายเยอะนะครับ เอฟ ซี ฝนตกนะครับ ก็วันนี้ก็น้องก้อยก็ไปโรงเรียน เมื่อวานนี้ก็ไป น้องไอเดียไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ วันนี้สงสัยจะพาลุงไปหาหมอเนาะหมอนัดนะครับ เอฟ ซี ไปกับช่างพง ส่วนแม่มาต่อยก็สงสัยจะไม่ได้ไป พาลุงไปหาหมอเนาะพาสงสัยอยู่ต้อนรับท่านนายกเทศบาลนะครับ เอฟ ซี เอาก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ